คันนี้ก็ volvo 940 ก็มีปัญหาเรื่องระบบไฟชาร์จครับ เปลี่ยนมาแล้ว ซึ่งเปลี่ยนเป็นของบิวของใหม่ เปลี่ยนมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ไปหามือสองที่เป็นบอส 100 แอมป์ 14 โวลต์ มาใส่ก็ไม่ผ่านครับ ติดเครื่องเปิดแอร์ เปิดไฟหน้า เปิดพัดลมก็เหลือประมาณ 11 โวลต์ ครับ ก็เลยแปลง ไดชาร์จ nissan almera ใส่ โมเล่เดิม ก็เดี๋ยวมาลองติดเครื่องกันดู 14.4 ครับ แต่ถ้าของที่เปลี่ยนมาเนี่ย คือไดชาร์จไม่เสียนะครับ เพียงแต่ว่าขดลวด หรือว่าพวกไดโอดมันเสื่อมครับ มันก็ไม่พอ ของใหม่นี่ก็ไม่เสีย เพราะว่า แค่ประมาณ 60 แอมป์ ครับ เป็นของบิว ก็ได้ในระดับหนึ่ง ถอดขั้วแบตออกก็ไม่ดับ เพียงแต่ว่ามันไม่ชาร์จเข้าหม้อ เวลาติดเครื่องเดินเบานานๆ เปิดไฟแอร์ ไฟไม่เข้า รูปแบตรูปอะไรก็ไม่โชว์ครับ ก็เดี๋ยวเปิดแอร์ เปิดไฟหน้า เป็น volvo 940 เปิดแอร์ เปิดไฟหน้า และรอพัดลมสปีด 2ทำงาน พัดลมสปีด 2ทำงานแล้วครับ สปีด 2ทำงาน ก็ยัง 14 โวลต์ ถือว่าผ่านครับระดับนี้ เพราะว่าไฟจะได้ชาร์จเข้าหม้อด้วย เวลาวิ่งตอนกลางคืน หรือว่ารถติด ครับ ก็ฝากด้วยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไดชาร์จ volvo หรือว่ารถ อนุรักษ์ เก่าๆ ที่จะมาซ่อมบำรุงในระบบไฟก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ไม่ใช่แค่ระบบไฟครับเขาซ่อมทุกอย่างครับ ที่อู่ธนาออโต้เซอร์วิสธัญบุรีคลอง 9 ขอบคุณครับ